เยี่ยมครับ มานี้สวยครับ เข้าทางเฮียครับ อู้ฟรี3ครั้งครับ โอ้ 8,800 ครับ โอ้โหชุดใหญ่ครับ ชุดนี้นะครับผม ได้มาหมด 26,960 นะครับก็ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาวพีจีสล็อตทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเฮียเมากลับมาแล้วนะครับมากับเกมมาเก๊านะครับมาลุ้นกันนะครับวันนี้มาเก๊าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้พาทุนมา88นะครับมาเขย่ามาเก๊ากันหน่อยนะครับ ก็ไป auto กันก่อนนะครับทีมไม้ละ3บาทครับไป10ไม้ครับ เอาคิวมานะครับ ได้เจต่อครับ วาย3ครั้งครับ น่าจะอดอุ้ยได้แลมโบมาครับโชคดีครับ เจมาต่อครับ เข้าดีทีเดียวครับ เกือบได้นาฬิกานะครับ ได้มา67นะครับ ไม้10 บาทกันบ้างครับไป ไหลดีนะครับวัดดวงหน่อยครับ เอามาครับ มาก่อนมาก่อนอย่าเพิ่งเจ๊งครับ สวยครับได้เงินมาครับ ทำท่าจะเจ๊งนะครับเอ้ามาเฉยครับไม้นี้ครับ พอปรับลงมาตั้งเกมมันใหม่นะครับก็มาทันทีนะครับ สวยครับนาฬิกาครับ133ครับ มาเคาะกันดูบ้างนะครับมี auto รู้สึกมันไม่ค่อย work นะครับเปลี่ยนเป็นเคาะบ้างนะครับเคาะมาดีอยู่นะครับ สวยครับวายแบบนี้ครับ โอ้แลมโบครับ ฟรีเข้าป่ะ อย่างเล่นต่อครับ528ครับ ฟรีมาที่ไม้40ครับมาชมฟรีกันครับ15ลูกครับ เอาเข้ามาแล้วครับ สวยครับ ฟรีในฟรีเปล่า ฟรีในฟรีอีกแล้วครับ สวยครับ 1,600 ครับ สวยครับ เหลือการหมุนอีก27ไม้ครับ ยาวแล้วนะครับแบบนี้ครับ เฮ้ย27ไม้นะครับ ไหนว่าจะไม่หลอกกันนะครับมา มา
太好運啦！
ลูกเต๋าครับ สวยครับ ไม้244ครับ10นี้มาดีครับ ลูกเต๋ามา เจ บวกมาเพิ่ม840ครับ
好到冇得頂啊！
10มาลูกเต๋าได้ลูกเต๋าต่อนะครับ964ครับ
哇，好勁
คูณ 23ตัวไปแล้วนะครับ
啊！
ลูกเต๋ามาอีกครับ สวยครับ วู้เยี่ยมครับ
真係太好啦！
สวยครับ
哇！哇，簡直係冇得頂啊！
ได้มา 11,700 ครับ scatter เกือบ 30 ไม้นะครับ ไม้ 400 เลยครับ เน้นๆหน่อยครับ เยี่ยมครับ มานี้สวยครับ เข้าทางเฮียครับ อู้ฟรี 3 ครั้งครับ โอ้ 8,800 ครับ โอ้โห ชุดใหญ่ครับ ชุดนี้นะครับผม ได้มาหมด 26,960 นะครับ ก็มาดูรางวัลรวมนะครับ รางวัลรวมบวกมานะครับ 31,325 นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เป็นที่น่าพอใจของเฮียเมานะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจนั้นด้านล่างด้วยนะครับ ผู้ที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมาเฮียมีรางวัลให้นะครับ แล้วก็นะครับขอฝากนะครับทุกท่านนะครับ เข้าไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกด See First นะครับ ที่ช่องเฮียปุ๊สาธุ99 นะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับ คอนเทนต์มันๆหรือกิจกรรมมันๆนะครับ จากเฮียเมานะครับ ขอฝากกันไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเฮียเมาต้องขอลาไปก่อนนะครับ เอาเงินไปใช้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ